พระวาจาประจำวันจันทร์ที่ 8 กรกฎาคม 2024 สัปดาห์ที่ 14 เทศกาลธรรมดา บทอ่านจากหนังสือประกาศกโฮเชยา องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า ดูซิ เรากำลังจะไปเกลี้ยกล่อมนาง เราจะนำนางไปในถิ่นทุรกันดาร เราจะพูดกับใจของนาง ที่นั่นนางจะตอบเราเหมือนกับที่ได้ตอบเมื่อนางยังสาวอยู่ เหมือนกับที่นางได้ตอบเมื่อออกจากแผ่นดินอียิปต์ วันนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัส ท่านจะเรียกเราว่าสามีของฉัน ท่านจะไม่เรียกเราอีกต่อไปว่าบาอัลของฉัน เราจะแต่งงานกับท่านตลอดไป เราจะแต่งงานกับท่านด้วยความยุติธรรมและความชอบธรรม ด้วยความรักมั่นคง และความเมตตากรุณา เราจะมั่นท่านไว้กับเราด้วยความซื่อสัตย์ และท่านจะรู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้า พระวรสารบุญมัทธิว เวลานั้นขณะที่พระเยซูเจ้ากำลังตรัสอยู่นั้น หัวหน้าคนหนึ่งเข้ามากราบพระบาททูลว่า บุตรหญิงของข้าพเจ้าเพิ่งสิ้นใจ เชิญพระองค์เสด็จไปปกพระหัตถ์เหนือเขาเถิด เขาจะได้มีชีวิต พระเยซูเจ้าทรงลุกขึ้น เสด็จตามเขาไปพร้อมกับบรรดาศิษย์ ขณะนั้นหญิงคนหนึ่งตกเลือดเรื้อรังมา 12 ปีแล้ว เข้ามาข้างหลังสัมผัสฉลองพระองค์ นางคิดว่าถ้าฉันเพียงสัมผัสฉลองพระองค์เท่านั้น ฉันก็จะหายจากโรค พระเยซูเจ้าทรงหันมาเห็นเข้าจึงตรัสว่า ลูกเอ๋ย ทำใจดีๆไว้ ความเชื่อของท่านช่วยท่านให้รอดพ้นแล้ว หญิงนั้นก็หายจากโรคนับแต่เวลานั้น เมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จมาถึงบ้านของหัวหน้าคนนั้น ทรงเห็นคนเป่าขลุ่ย และผู้คนกำลังชุลมุนวุ่นวาย จึงตรัสว่า ออกไปเถิด เด็กหญิงคนนี้ยังไม่ตาย เพียงแต่นอนหลับไปเท่านั้น พวกนั้นต่างหัวเราะเยาะพระองค์ เมื่อคนกลุ่มนั้นถูกไล่ออกไปข้างนอกแล้ว พระองค์จึงเสด็จเข้าไป ทรงจับมือเด็กหญิง เด็กนั้นก็ลุกขึ้น ข่าวเรื่องนี้จึงแพร่ออกไปทั่วแคว้นนั้น ข้อคิด คนในโลกชอบนิยายรัก อาโมสเอาประสบการณ์จริงยิ่งกว่านิยายในชีวิตที่ภรรยาของท่านทิ้งท่านไป มาเป็นรูปแบบอธิบายความไม่ซื่อสัตย์ที่ชาวอิสราเอลทิ้งพระเป็นเจ้าไป กราบไหว้พระบาอัล โฮเชยาวิ่งตามไปง้อภรรยา แบบที่พระเจ้าทรงรอคอยชาวอิสราเอลกลับมาหาพระองค์ พระเจ้าทรงความรักมั่นคง และเมตตากรุณา พระเป็นเจ้าทรงเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากรักและเมตตากรุณา ต่อประชากรของพระองค์ การปลุกหนูน้อยจากความตาย มอบคืนแก่พ่อของเขา เป็นความเมตตาต่อพ่อแม่ยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้น การหันมาเห็นใจหญิงคนหนึ่งที่ป่วยเรื้อรังมา 12 ปีแล้ว เข้ามาขอสัมผัส รักษาจากพระองค์จนหาย เป็นความกรุณาอย่างที่สุด ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2024